นี่คือ Breaking Now กับผมณภัทรครับ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยผลสำรวจโกดังข้าวทั่วประเทศนะครับพบข้าวหายและก็ข้าวเน่าจำนวนมากครับ โดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือเปิดเผยการสำรวจโกดังข้าวทั่วประเทศพบว่าภาพรวมไซโลข้าวหลายจุดไม่เป็นระเบียบมีทั้งข้าวเน่าเสียและข้าวหายและข้าวเกินด้วยนะครับซึ่งต้องตรวจสอบวิเคราะห์อย่างละเอียดโดยเฉพาะข้าวหายเกี่ยวข้องกับการสวมสิทธิ์ข้าวหรือว่าการลักลอบนำเข้าข้าวจากต่างประเทศหรือไม่เตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบข้าวด้วยตนเองสัปดาห์หน้าคาดว่าจะใช้เวลา1เดือนได้ข้อสรุปผลทั้งหมดครับ ประเทศญี่ปุ่นก็เรียกคืนรถยนต์อีกแล้วนะครับล่าสุดเป็นแบรนด์ซูบารุที่เรียกคืนรถยนต์ทั้งหมด1ล้านคันทั่วโลกเพราะว่าพบปัญหาในสายเบรกครับ โดยสำนักข่าว DPA รายงานว่าบริษัทฟูจิเฮฟวี่อินดัสทรีจำกัดเรียกคืนรถยนต์แบรนด์ซูบารุประมาณ 1,180,000 คันทั่วโลกเพื่อซ่อมสายเบรกที่บกพร่องโดยค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นระบุว่าเกลือที่ถูกนำมาใช้เพื่อละลายหิมะบนท้องถนนอาจจะกัดเซาะสายเบรกจนทำให้เบรกมีประสิทธิภาพในการทำงานลดลงแต่ว่าโฆษกบริษัทฟูจิเฮฟวี่ระบุว่าบริษัทไม่ได้รับรายงานเกี่ยวกับการชนหรือว่าบาดเจ็บจากปัญหาข้อบกพร่องของสายเบรกรถยนต์ที่เรียกคืนในครั้งนี้ซึ่งการเรียกคืนนี้รวมไปถึงรถเก๋งซีดานรุ่นลีเกซี รถคอมแพครุ่นอิมเพรซ่าวากอนรุ่นเอาท์แบ็กและสปอร์ตอเนกประสงค์หรือว่า SUV รุ่น Forester 17:30 น.พบกันในตรงประเด็นข่าวค่ำครับ